สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมข้อมูลรถจักรยานยนต์ใหม่ๆทั้งสวยทั้งแรงและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่น่าสนใจสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับตำนานที่ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นกับรุ่นพิเศษอย่าง สองพันยี่สิบหก Honda Super Cub หนึ่งร้อยหกสิบ HRC ที่หลายคนรอคอยและอยากเห็นว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้สัมผัสกันบ้าง Honda Super Cub ถือเป็นตำนานที่อยู่คู่ถนนเมืองไทยมานานหลายสิบปี จุดเริ่มต้นจากรถครอบครัวที่แสนประหยัดและทนทาน แต่วันนี้ Honda ได้ยกระดับมันขึ้นมาให้เป็นรุ่นที่ทันสมัยและทรงพลังมากกว่าเดิม การมาของ Super Cub หนึ่งร้อยหกสิบ HRC คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ชื่นชอบสไตล์เฉพาะตัว เครื่องยนต์ของ Super Cub หนึ่งร้อยหกสิบ HRC ใช้บล็อก หนึ่งร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมเทคโนโลยีหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ช่วยทั้งในเรื่องของกำลังและความประหยัดน้ำมัน การปรับจูนจากทีม HRC หรือ Honda Racing Corporation ทำให้รถรุ่นนี้มีกำลังเร้าใจกว่ารุ่นมาตรฐาน เสียงเครื่องยนต์นุ่มแต่แฝงไปด้วยพลังที่ตอบสนองทันใจ ยิ่งทำให้การขี่ในเมืองหรือวิ่งทางไกลเต็มไปด้วยความมั่นใจ ดีไซน์ภายนอกยังคงรักษาเอกลักษณ์ความคลาสสิกของ Super Cub เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างแบบ underbone ไฟหน้าทรงกลมที่เปลี่ยนเป็นแบบเลดทั้งชุดและบอดี้ที่โค้งมนสวยงามแต่ Honda ได้ใส่ความสปอร์ตเพิ่มเข้าไปด้วยการตกแต่งลายพิเศษ HRC สีขาวน้ำเงินแดงที่ทำให้ตัวรถโดดเด่นไม่เหมือนใคร อีกทั้งยังมีเบาะแบบตอนเดี่ยวที่ให้ความรู้สึกเท่และสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านเทคโนโลยี Honda ก็ไม่ลืมที่จะจัดเต็มทั้งหน้าปัดดิจิทัลแบบ Full LCD ที่แสดงข้อมูลครบถ้วนระบบสตาร์ทมือและกุญแจ Smart Key ที่มาพร้อมระบบกันขโมย นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ USB Type C ที่ออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่ที่ต้องใช้งานสมาร์ทโฟนตลอดเวลา ช่วงล่างเองก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ ด้านหน้าใช้โช้คอัพ telescopic ที่ปรับจูนมาให้มีความมั่นคงและซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ส่วนด้านหลังใช้โช้คคู่ที่รองรับน้ำหนักได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ทั้งการขับขี่ในเมืองหรือถนนต่างจังหวัดก็ยังให้ความมั่นใจสูง ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่มาพร้อมยางแบบ tubeless ช่วยเสริมความปลอดภัยและความมั่นคงในการยึดเกาะถนน ระบบเบรกก็จัดมาแบบเต็มขั้นด้านหน้าใช้ดิสเบรกพร้อม เอ บี เอส ที่ช่วยป้องกันล้อล็อกในสถานการณ์ฉุกเฉิน ส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับความปลอดภัยของ Super Cub ที่ไม่ใช่แค่รถใช้งานทั่วไปอีกต่อไป แต่กลายเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งแฟชั่น ความปลอดภัยและสมรรถนะ สิ่งที่ทำให้ Super Cub หนึ่งร้อยหกสิบ HRC พิเศษยิ่งขึ้น คือการที่มันเป็นรุ่น limited ที่มาพร้อมการจูนสมรรถนะจาก HRC โดยตรงซึ่งสำหรับแฟนๆ Honda แล้วชื่อ HRC คือสัญลักษณ์แห่งความแรงและความเร้าใจบนสนามแข่ง การที่เทคโนโลยีเหล่านี้ถูกถ่ายทอดมายัง Super Cub ทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถใช้งาน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของผู้ครอบครอง ในเรื่องของราคานั้น Honda ประเทศไทยได้ตั้งราคา สองพันยี่สิบหก Honda Super Cub หนึ่งร้อยหกสิบ HRC ไว้ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ได้รับ ใครที่เป็นแฟน Super Cub หรืออยากได้รถที่มีสไตล์โดดเด่นไม่ซ้ำใคร นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด หากมองในภาพรวม Super Cub หนึ่งร้อยหกสิบ HRC คือการพัฒนาไปอีกขั้นของตำนานสองล้อ ไม่เพียงแต่สวยงามและเต็มไปด้วยเสน่ห์ความคลาสสิก แต่ยังแฝงด้วยสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งความแรง ความมั่นใจและเทคโนโลยีล้ำสมัยใครที่อยากได้รถที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันและยังสะท้อนสไตล์เฉพาะตัวของตัวเอง รุ่นนี้คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด นี่คือรีวิวทั้งหมดของ สองพันยี่สิบหก Honda Super Cub หนึ่งร้อยหกสิบ HRC รถที่นำตำนานมาสู่ยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อย่าลืมกดติดตาม Auto Paradise เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ